สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุภูสุขคนค่ะมื้อนี้พ้อกับยายนวลค่ะ ช่องสองย่าหลานพาทำพาเที่ยวเนาะค่ะพี่น้องมื้อนี้ยายนวลสิพามาหมกปีใส่หมูเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้คือเครื่องแกงของยายนวลที่โขลกไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้ใส่พริกแกงเผ็ดนำเนาะค่ะเนาะพริกแกงของเฮาก็มีข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมแดงหอม กระเทียมเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ส่วนปีหั่นไว้เรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง ปีหั่นแล้วก็ไปแช่น้ำพักน้ำให้สะเด็ดค่ะ หมูหั่นเรียบร้อยค่ะ เครื่องปรุงของเฮาก็มี เครื่องปรุงทั่วไปค่ะพี่น้องชูรสน้ำปลาปลาร้าแล้วก็กะทิค่ะ ตามด้วยไข่เนาะค่ะเนาะพี่น้องมาค่ะว่าสิเฮ็ดจังไดค่ะ หลังจากนั้นเราก็ใส่พริกแกงลงไปนะคะพี่น้อง มักเผ็ดก็ใส่เผ็ดด้วยค่ะพี่น้อง อันนี้ใส่พริกแห้งผสมพริกแกงนำค่ะพี่น้อง เพราะว่ามันจะได้ดูสีสันสดสวยงามเนาะค่ะพี่น้อง เพราะฉะนั้นยายนวลก็เลยเติมไปหน่อยหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เติมพริกแกงค่ะ อันนี้คือปลาร้าต้มไว้กินเองนะคะ ปลาร้าเจ้าของค่ะ น้ำปลานะคะ ชูรส รสดีเนาะค่ะพี่น้อง ชูรสกับรสดีนิดหน่อยนะคะ ไม่ใส่เยอะค่ะ เติมกะทิลงไปค่ะพี่น้อง น้ำปลานิดหน่อยค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายไข่ค่ะพี่น้อง ยายนวลตอกไข่ลงไปนำเนาะค่ะเนาะ ตามด้วยหมูค่ะพี่น้องจ๋าเป็นเรียบร้อยค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายคือใส่หมูกับไข่ค่ะพี่น้อง เพราะว่าเฮาต้องปรุงรสให้ได้ก่อนค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่ขั้นตอนสุดท้ายแน่นอน หอมผักอีตู่นะคะ เอาลงใส่ตอนนี้เลยค่ะพี่น้อง นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวพ้อกันตอนสุกเนาะค่ะเนาะ ว่าหน้าตาสิออกมาแบบใดค่ะพี่น้อง เจอกันตอนสุกนะคะ มาค่ะพี่น้อง เรียบร้อยแล้วจ้า มาค่ะ มาเปิดเบิ่งนำกันค่ะว่า หน้าตาของหมกปีใส่หมูยายนวลสิเป็นจั่งใดค่ะพี่น้อง มาเบิ่งนำกันเด้อจ้าเด้อ จ้า เบิ่งดูค่ะพี่น้อง มาซิมนำกันค่ะ ว่าสิแซ่บหรือบ่แซ่บ แซ่บค่ะพี่น้อง ขอบคุณพี่ๆน้องๆ สุผู้สุคนนะคะเด้อที่แวะมาเบิ่งยายนวลเนาะค่ะ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะคะ ช่องสองยายหลาน ขอบคุณจากใจค่ะ สวัสดีค่ะ พ้อกันคลิปใหม่ค่ะ พี่น้อง คลิปนี้ยายนวลลาไปก่อนจ้า พ้อกันคลิปใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ